เอาละค่ะมาเข้าสู่ช่วงของดีๆที่ชุมชนวันนี้เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังที่สนใจจะสมัครเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรค่ะเพราะว่าในทุกครั้งที่มาดำเนินรายการดิฉันก็จะนำเรื่องราวของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังเพราะว่าเป็น หน่วยงานที่แก้ปัญหาหนี้สิน แก้ปัญหาหนี้สินแก้ปัญหาความยากจนให้กับพี่น้องประชาชนโดยที่ไม่ได้มีดอกเบี้ยมีอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นจึงอยากให้พี่น้องได้เข้าไปเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรไปขึ้นทะเบียนหนี้เอาไว้นะคะกับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรค่ะ เรามาฟังหัวหน้าวันชัยชำนาญเทได้พูดถึงกระบวนการขั้นตอนการขอขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกกองทุนเป็นอย่างไรนะคะแล้วสมัครเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรแล้วท่านจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างไปฟังจากนายวันชัยชำนาญเทหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
กฎหมายกองทุนฟื้นฟูมีภารกิจ2เรื่องก็คือการฟื้นฟูอาชีพและการแก้ไขปัญหาหนี้สินนะครับ การขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกก็คือประตูด่านแรกฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรจะต้องรวมตัวกัน ไม่น้อยกว่า50คนขึ้นไปฉะนั้น50คน เราไม่ได้จำกัดว่าครอบครัวละคน ครอบครัวละกี่คนก็ได้ที่เป็นเกษตรกรและมีอายุ20ปีขึ้นไปรวมกันแล้วนับ1 2 3ให้ได้ครบ50คน อันนั้นคือวิธีการรวมกัน50คนฉะนั้นเมื่อรวมได้50คนแล้วเนี่ย ก็ตั้งเป็นประธานเป็นคณะกรรมการเป็นเหรัญญิกได้สัก10คนให้เป็นคณะกรรมการกลุ่มอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เขียนวัตถุประสงค์กลุ่ม เขียนระเบียบข้อบังคับกลุ่มพวกเรา ตั้งกันเองนะเพราะว่าเป็นกลุ่มที่เราจะเข้มแข็งเองเราต้องช่วยเหลือตนเองในกระบวนการกลุ่มนี้แต่กองทุนฟื้นฟูก็สามารถที่จะไปเป็นพี่เลี้ยงในเรื่องของการพูดคุยสร้างความเข้าใจตรงนี้สามารถประสานกองทุนฟื้นฟูได้ว่าอยากตั้งกลุ่มใหม่ ขอให้กองทุนลงไปชี้แจงให้สมาชิกเข้าใจร่วมด้วยอันนี้เราก็ยินดีที่จะไปชี้แจงร่วมนะพอได้ครบตามเงื่อนไขแล้วมาขอขึ้นทะเบียนต่อกองทุนฟื้นฟูกองทุนฟื้นฟูก็จะนำเข้ารับรองอนุกรรมการจังหวัดนายทะเบียนก็จะอนุมัติให้ขึ้นทะเบียนท่านก็จะได้รับสิทธิ์จากการที่ท่านเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูโดย1ท่านสามารถเสนอแผนและโครงการขอรับการช่วยเหลือต่อกองทุนฟื้นฟูได้ในนามขององค์กร นะฉะนั้น งบกองทุนฟื้นฟูที่สนับสนุนพี่น้ององค์กรก็จะมีอยู่2ประเภทคือประเภทเงินอุดหนุนให้เปล่าแก่องค์กรและประเภทงบกู้ยืม นะโดยที่ทั้งอุดหนุนให้เปล่าและประเภทกู้ยืมเนี่ยให้เปล่าก็คือให้ขาดเนาะก็คือเงินอุดหนุนส่วนประเภทงบกู้ยืมนั้นเรา ไม่มีดอกเบี้ย นะพี่น้องจะทำโครงการอะไรที่พี่น้องอยากจะทำกันในกลุ่มคุยกันแล้วตกผลึกกันแล้วเนี่ยก็เสนอโครงการขึ้นมาก็สามารถที่จะยื่นต่อสำนักงานกองทุนฟื้นฟูได้ฉะนั้นเมื่อท่านสามารถ ยื่นเสนอแผนและโครงการได้ ตามสิทธิ์ที่ท่านได้เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูแล้วเนี่ย โครงการที่ท่านยื่นขึ้นมากองทุนก็จะนำเสนอต่อแผนรายปีเพื่อจะเสนอของงบประมาณต่อสำนักงบประมาณโดยเป็นแผน งบประมาณแผ่นดิน เช่นกันนะครับฉะนั้น กระบวนการฟื้นฟูอาชีพนี้เราจึงเป็นภารกิจถือเป็นภารกิจ ข้อที่1ของกองทุนฟื้นฟูนะครับ ข้อที่2ก็คือเรื่องของการไปแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งเมื่อท่านเป็นสมาชิกแล้วสิทธิที่ข้อที่2ที่จะตามมาก็คือเมื่อท่านมีหนี้สินอยู่เนี่ยหนี้สินนั้นที่ท่านเป็นอยู่จะต้องเป็นหนี้ในระบบตามกฎหมายมาตรา 37/1 ในพรบแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่2หนี้ที่ท่านจะนำมาขึ้นทะเบียนได้นั้น1เป็นหนี้ในระบบและเพื่อการเกษตรนะครับแล้วก็เป็นหนี้ธกส.เป็นหนี้สหกรณ์เป็นหนี้ธนาคารแล้วก็บริษัทนิติบุคคลอื่นๆที่คณะกรรมการจัดการหนี้เนี่ยได้อนุมัติให้เป็นสถาบันการเงินหรือนิติบุคคลที่สามารถขึ้นทะเบียนต่อกองทุนได้ซึ่งรายละเอียดนั้นพี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะ ติดต่อประสานกับกองทุนฟื้นฟูเพื่อขอทราบรายละเอียดในมูลหนี้ที่ตนเองนั้นเป็นอยู่ได้ฉะนั้น การไป ชำระหนี้แทนหรือไปแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้นก็ต้องดูรายละเอียดของสถาบันเจ้าหนี้ว่าแต่ละสถาบันเจ้าหนี้นั้นจะมีวิธีการขั้นตอนยังไงนะ
ค่ะถ้าหากว่ากลุ่มองค์กรเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรที่สนใจ สมัครเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเนี่ยเขาก็เปิดรับขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรแล้วก็ขึ้นทะเบียนหนี้เกษตรกรตลอดทั้งปีค่ะคุณผู้ฟังไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ สนใจก็สอบถามรายละเอียดได้ค่ะที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดบุรีรัมย์ถนนจิระตำบลในเมืองอำเภอเมืองบุรีรัมย์โทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์สอบถามได้นะคะ 044-602-262 แล้วก็ 080-067-3212 ค่ะ